สบายด
สบายดี
อ้ายสบายดีปีใหม่ลาวเนาะน้องหละ
โดย โดย
แต่ก็ผ่านมาแล้วเนาะ เป็นยังสดใสงามคือเก่าเนาะทุกคน
โดย แต่ก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายที่เขากินได้
จุดได้บ่มื้อนี้นะว่าจุดได้วานนี่
แม่นๆบ่
สุดท้าย แต่ก็บ่ท้ายสุดกินได้ตลอด
ข้างเฮือน ข้างเฮือนข้อยนั่นเขาเต็มตู้แล้ว
อืม
พอเมื่อคืนนี้ก็จน3 โมง
ไปดินใส่น้องละ ปีใหม่ที่ผ่านมานี่
คือเก่า
เป็นอะไรคือเก่า
ไปเรื่อยๆ
<laughs>
<laughs> คันบ่ได้ไปก็นอนอยู่เรือน
เออ
แต่ไปลิ้นบ่
ก็ได้ไปอยู่บ่สรงพระสรงหยังหะ
บ่ได้ไป ได้ไป
ฮอดอยู่บ่เก้าวัด
ฮอดหั้นแหล้วท่าคนมาเอาก็บ่มา
อา <laughs> แม่นเลยเนาะ ป้าสนุก
อืม
เจ้านี่ เจ้าเด้อเจ้าค่ะ
พาคนมาเอาบ่
อืม ตรงเงิน
นัดแล้วบ่มาติ
อืมที่เจ้าว่านัดผู้บ่าวเวลามาลัดเด้เปิดผู้บ่าวเพิ่นเมื่อบ้านแล้ว
ไปบ่าวเมื่อบ้าน มื้อนั้นหันบ่ได้ไปนำกันจ้อยมื้อน่ะ
เออ ผู้แล40วันผู้แลผู้บ่าวจังมาอีกผัก12มื้อ
อ่าไปสรงพระกับไผน้องละ
ไปกับหลาน
ไปกับหลาน
ที่แรกว่าบ่ได้ไปพากันนอน ปุ๊บปั๊บบาดเดียว
อ้าวเนาะ
ขี่รถใหญ่บ่หรือขี่รถจักร
รถจักร
อืม
เหยียบเป็นเหยียบ
<laughs> ไผขับ
แล้วก็
<laughs> เฮาขับเอา
<laughs> บอก บอกหลานนั่นก็กอดเอวมันมันอยู่บ่
ไปกับร้านน้อยบ่หรือร้านใหญ่แล้ว
หลานใหญ่
อ๋อ ก็คิดว่าไปกับร้านน้อยๆอะเนาะ
อืม
บ่ไหวแล้ว
เห็นอยู่
เป็นไดบ่มีผู้บ่าวมาดินบ่สงกรานต์
เงียบสนิท
เงียบ
ทางแชตทางหยังเด้บัดนี้
แนวน้องพันธุ์บ่ให้เพิ่นมาบ่แนวนั้นแหละ
เอา
แม่นแล้ววะ
บ่นะ เราก็บ่ได้ว่า
เป็นแนวใด หือ
ก็
ทางแชตทางหยังเด้ฮู้หยังมีคุยบ่
ก็คุยคือเก่า
มีคือเก่า
แต่ก็เงียบเงียบหายหาย
เงียบๆหายๆเงียบเพราะว่าน้องพันธุ์บ่เข้าตอบแชต
คือเก่าอยู่
ห่าน
บ่เถียง
อืม
<laughs> เห็นบ่โอ
แล้วก็หลายๆคนเขาก็แชตมาถามเนาะ
้ย
ว่าน้องฟันน่ะบล็อกเพิ่น
อืม
บ่นะ
แต่อันนี้ทางเราก็บ่รู้เนาะว่าเป็นคนเลยเพราะว่าหลายคนเนาะ
อืมไผเด้บัดนี้หือ
พอน้องพันธุ์บล็อกเพิ่นไปแล้วเรียบร้อยตอนนี้
คันสิบล็อกก็บล็อกผู้เดียว
สาเหตุญ้อนหยัง
อืมแม่นจักบัดนี้
สาเหตุญ้อนว่า อิหยังวะ ชวนให้ มีแต่บ่ถามตลอดว่า มาอยู่นำอ้ายเด้อ มาอยู่นำอ้ายเด้อ
เว้าได้คำเดียว
อืม
อืม
เอาง่ายๆก็คือคุยบ่รู้เรื่อง
เออ
มีแต่ชวนน้องพันธุ์ไปอยู่นำเพิ่นอย่างเดียว
แม่นให้มาอยู่นำแล้วสิดูแล
เพราะว่าเพิ่นก็พะ
สิจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วบอกเหตุผลไปหมดแล้วก็ยัง
อืม บ่มักบ่ซะ
ถามทุ กเวลาบ่
บ่มักคนดูแลบ่
มันก็แบบ เว้าบ่เข้าใจกันหั้นนะ
เออ
อืมแบบไปคนละทางบ่
มีแต่ชวนแต่ แม่น มีแต่ชวนให้ไปอยู่นำ
สไตล์แบบว่าอยากได้แต่เหมือนเพิ่นต้องการหยังน่ะคือต้องได้แม่นบ่
อืม
แม่น เราก็เลยบ่
อื
เพิ่น
ม
เออ
เออ ว่าน้องฟันนี่บล็อกเพิ่นว่าน้องพันเกลียดเพิ่นหายเพิ่น
ก็มีแต่คนเดี
อืม
<laughs> เพิ่นฝากมา
ยว
สไตล์แบบจู้จี้จุกจิกเนาะ
โดย
โดย
แบบเรื่องอื่นก็บ่เว้ามีแต่ชวนแต่อย่างเดียวเขาก็เลยบล็อกซะ
เขาบอกว่า ชวนแต่อย่างเดียวชวนแต่
รวมโทรศัพท์
อืม
ฮะ
ชวนแต่ไปอยู่นำเพิ่นอย่างเดียว
โดย
โดย
น้องพันธุ์เคยบอกเพิ่นแล้วบ่ว่าน้องพันธุ์บ่มักแบบนั้น
ก็เคยบอกแล้วเพิ่นก็บ่ฟัง
เพิ่นก็บ่ฟัง
มีแต่ถามอย่างเดียว
อืม
อืม คล้ายๆเหมือนว่าเพิ่นอยากได้อันสิให้เราเอาแต่ใจเพิ่นหั้นนะเนาะ
โดย
หรือเพิ่นอาจอยากได้
โดย
อืม
น้องพันธุ์แรงบ่หรือว่าเพิ่นย้านบ่แพ้หนุ่มอื่นบ่ว่าได้เนาะ
เออ
ก็คือสิประมาณนั้นเนาะ
หลายรูปแบบ อืม
โดย
คือว่าแหละ
เพิ่น
<laughs>
เนาะคนงามไผก็อยากได้บางคนก็ จ้องหลายหั้นนะต่างคนต่างจ้อง บางคนก็ย้านบ่แพ้ผู้นั้นบางคนก็ย้านบ่แพ้คนนี้หั้นนะเขา
อืม
เนาะ
ก็เลยอยากใช้แบบทางลัดเร่งด่วน
แล้วก็เอาไปดูแลเนาะ
แม่น
เพิ่นจะดูแลครับดูแล
มื้อนั้นคือว่าเห็นไปดินบุญบั้งไฟป๊าจนจำบ่ได้ว่าน้องพันธุ์
ขี้ร้ายกว่าเก่า
งามกว่าเก่า
เสียดายบ่ได้ถ่ายเนาะ
เออเสียดายบ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่น
บ่ได้อัดให้
ที่เจ้าก็ไปบ่
มื้อน่ะ
ไป
กางเกงเพิ่นก็คักหลายกางเกงเพิ่นก็
เป็นกันกับวะ
กางเกงเงินบ่พอ
เฮ้
กางเกงขาดดาก
ย
กางเกงเงินบ่พอไอ้สัส
โดย
ขาดขาที่บ่ได้ขาดดาก
อืม
แต่มื้อนั้นก็ไปกับหลานเนาะ
ขาดขา ขาดแล้วล่ะบ่กล้าไปบ่กล้าออกแต่เรือน
ม่วนบ่ไปเล่นบุญน่ะ
ก็ม่วนอยู่ไปหาแบบ ไปหา แรงบันดาลใจ
ให้แรงบันดาลใจโอ
แม่น
อืม
้ยมีไปเด้
เสริมสายตา
จักว่ามีบ่จักเนาะอันแถวหั้นน่ะเนาะ
มีแหละ
มีหั้นแหล้วเนาะ
เออ
แฮ่งไม่อึดละ
พอได้แนมก็อย่านะผัวไผก็อย่า
อ้าวทุกวันนั้นไปแหนมภูเขาอีกแล้วเนาะเออ
เอาฮอดไว้เพื่อครับเนี่ย
ภูไผกะยาวะ
เขาเอ้าเขาบ่ได้พกเมียมานำเดะ
อืม อืมแม่นแหละเนาะ
หัวเขาคือเป้าหมาย
แม่น
เออ ถูกแล้วน้องพันธุ์เด้ย
เดี๋ยวน้องพันธุ์สิบอกว่าพาเมียมาเลยไหม
ป้าเมียมาเลยอายติ
เออ สิคือเพลงแหล้วเนาะบ่ <laughs> มื้อนั้นก็ไปกับหลานคือเก่ามื้อน่ะ
ไปกับหลานเดียว
อื
ไปกับหลานน่ะไปนั่งเบิ่งหลาน
ม เป็นแนวใด
เอ้าเขาแหละ ไปหาผู้บ่าวเขาแล้วเขาเลยกอดกันอยู่เจ้าเลยนั่งในรถ
เออ
บ่ได้ไปแหนมเบิ่งเขาเนาะ
แบบเอาทีแรกก็บ่รู้เนาะไปฮอดจึกมันก็โทรผู้บ่าวมา
เออ โดย อืม
ออกมาพี่ออกมาพี่เจ้าก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เผลออีกแป๊บเดียวอะนั่งกอดกันแล้วป๊า
เจ็ดกอดกันแล้วบัดนี้บัดน้อง
กอด
เออ
พันธุ์ได้ซะ
แขนกันอยู่ฮะ
เด้อ
น้องวันก็เบิ่งเขา
น้องพันธุ์กอดไผน้องพันธุ์บัดนี้
เราก็นั่งเบิ่งเราก็นั่งอยู่ในรถก็นั่งเบิ่ง
เออ
เกรงใจป้าหน่อยเด้อเกรงใจป้าหน่อยเด้อก็เซยอยู่เขา
<laughs>
น้องพันธุ์บ่มีไผกอดบ่ซะ
กอดกันรถนะเรา
<laughs>
<laughs> กอดหลุดไปก่อนเนาะ
ลูกงมลูกงมอยู่
กอดหลุดไปก่อน
เออ
สามได้ผู้มากอด
<laughs> ป๊าขนาดอันดานยังมีผู้บ่าวให้กอดละบัดนี้ เมื่อได้น้องพันธุ์สิมีบัดนี้
โอ้ยหาอยู่มันก็บ่มีเนาะ
แม่นบ่บ่มี
อืม บ่น่าเชื่อเนาะ
เพิ่นบอกเออปลดบล็อกก็ไปปลดบล็อกเพิ่นซะจั่งได้มี
ตัวเองบ่เอาบ่หรือว่าจั่งใด
ปลด ปลดบล็อกก็ ยังเว้าคือเก่าแล้วก็บล็อกอีก
<laughs> ลองเบิ่งเนาะจอบเบิ่งหน่อยหนึ่งหั้นนะ
ว่าง่ายๆก็คุยเรื่องใหม่ซะเนาะ
โดย
เออ
นี่
FC เจ้าบ่สนุก
ก็จักแลโทรไปแล้วว่าเห็นแต่เพิ่นแชตเข้ามาหรือว่าเพิ่นเม้นหั้นนะเห็นเพิ่นว่าฝากบอกน้องพัดแหน่ว่าบล็อกเพิ่นหั้นนะ
อื ม โดย
โดย แต่อันนี้เพิ่นก็มาหลายๆคนนั่นแหละ
อืมแล้วกับอ้ายผู้อยู่ไทยให้ได้น้องหละใจอ่อนให้เพิ่นแลสักเล็กสักหน่อย นะส่องเด้อส่องคนใดเด้นะเอ้ยคนใดเด้เนาะ
คนใดเด้ คนใดเด้
รุ่นแล้วเนาะ
อืม
อ้าวก็ว่าอยู่ไทยเนาะมันก็หลายแล้วอยู่ไทยเกือบหมดทุก่คนเลย
นี แล้วบัดนี้
อ่ะอยู่ทางอื่นซะอยู่ทางอื่นนะอยู่นอกๆแถวนอกเพิ่นเด้
แล้วมีหลายแล้วบัดนี้
เอาทักมาก็หลายแล้ว
ซะ
แถวนอกก็ทักมาหลายบ่
หึ
แถวนอกๆไทยอะนะ
มื้อใดสิใจอ่อนเพิ่นท่าอยู่เดะค่ะ ถ้าน้องพันธุ์ใจอ่อนอยู่
คนใดวะ
อ้าคนใดวะ
มีหลายคน
อืมมีหลายคนแรงอะดิอันนี้เนาะ
หลายคนบอกบ่ถูกเนาะ
บอกบ่ถูกบ่มีหลายคนต้องบอกบ่ถูกจักคนใด
อา
เอ็นน้องฟันรุ่นแล้วก็น้องฟันเอ็นเฮารุ่นนำบัดนี้
รุ่นหยังไดบัดนี้
คนใดเด้ที่ว่าอันอิหยังเกาะ ที่ว่าน้องพันธุ์นั่นมีอยู่บ่สักคนที่ว่าส่งรูปให้เบิ่งแอ๊ะแอ๊ะคิดออกยัง
เรื่องน้องพันเบิ่งบ่
บ่แลน้องพันธุ์ส่งรูปให้เพิ่น
เอ
เอ
อ
อ
อืม
ลงผู้ใดนี่ TikTok TikTok เอ้า
เพิ่นว่า
อ้าว คือ
อ้ายกำลังสิพยายามตัดใจเพิ่นว่า
น้องฟันไปส่ง
เห็นรูปน้อง
อ๋
รูป
พันธุ์นั่น
อมีคนเดียวสว่าในนี้
เออหานเห็นบ่เพื่อสิคิดออกเนาะ
เออมีคนเดียวเนาะ มี
หลายคนเกินนะ
ป๊าดโต
เออขนาดเขาอ้อม
จังอยู่ในขั้นใดพุ่นนั้นตอนนั้นเนาะ
ขนาดเขาอ้อมนี่เนาะเพิ่นยังคิดอยู่เนาะ
คันว่าถึง คันใดก็เรื่องคันไดเลื่อนมานะไหลลงมาตลอดนะ
อืม <coughs>
เพิ่นสิฮอดพุ่นนะ
โดย
เห็นรูปน้องพันธุ์แหละสู้ต่อไปเพิ่นว่า
หลายๆเนาะ
เออสู้จนกว่าน้องพันธุ์สิใจอ่อนเพิ่นว่า บ่ใจอ่อนให้เพิ่นแหน่บ่
ยังไปเรื่อยๆก่อน
ยังไปเรื่อยๆแสดงว่ามีความหวังเลยแนวนี้เนาะ
โดยบ่แล้วบ่แล้วเนาะไปเรื่อยๆแล้วกลับมาแล้วแม่นเพิ่นเนาะ
เออ
คุยอยู่บ่ซุมื้อนี้จ้ะ
<laughs>
ก็คุย
อืมเพิ่นโทรมาอยู่บ่
โทรมาแล้วก็ให้เรา
อืมเอ้าคือว่าร้ายบาดนี้
โทรมาให้บ่
เอาเราบ่กินข้าวแล้วก็ให้เรา
อืม
บ่ได้กินนี่เลยช่วงสงกรานต์
กิน
เป็น
หมด
หยังบัดนี้
แนวใด
มื้อบ่ได้กินข้าว
กินเบียร์แทน
เบียร์ก็บ่ได้กิน
กินหยังซั้นบัดนี้
จักกินหยังบางทีก็บ่ได้กินเดะบางทีก็อยู่ซื่อๆก็บ่ได้อยาก
หรือว่า กับแกล้มบ่เน้นกับแกล้ม
เฮียนเป็ดติ
เออแต่เน้นกับแกล้มอยู่เบิ่งนี่
กับแกล้มก็บ่มี
โดย
เอาไปได้คือบ่กินซะ
อืม
เอาพร้อมมันก็แบบนี้แหละเงียบสงัดมีแต่กับแกล้มมื้อเดียวหั้นแหละมื้อผูกแขนวันที่14
บ่อยาก อืม
อืม
อ๋อ
กินข้าวก็อยู่ได้เนาะอยู่เก่งหั้นเดะ
<coughs>
เก่ง
ลดหุ่นบ่หรือแนวใด
เปลืองแล้วบัดนี้
บ่อยาก
วันนี้แล้วเรือเราเนาะ
บ่อยาก อาน่า
เขาเรือเหล้าเอาไว้ขาย
<chuckles> ไม่ขาย
บ่มีเงินใช้ขายข้าว
<laughs>
ลักข้าวอีแม่ขาย
ดินสงกรานต์เบิดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
ค่อยจนไม่ไป
มีบ่ของสงกรานต์น่ะ
ไม่มีเงินไป
บ่มีหยังเนาะของสงกรานต์
แม่
แต่ก็แป้ง นั่นแหละเนาะ
ค่อยนะขี่ <laughs> รถรอทางยังไม่ได้เลยมาโผล่
บ่าวแล้วเนาะ ว่าโปะแป้งให้บ่จัก
ผู้บ่าวก็พอสิใหญ่แหน่ก็บ่เนาะอ้อๆ
<clears throat>
อ๋อ
<laughs> มีแต่รุ่นน้อยๆเนาะ <laughs> รุ่นเย็กเอา
แม่นมีแต่รุ่นน้อยๆ
มักบ่ผู้บ่าวส่ำน้อยจ้ะ
<laughs> น้อยโผดเนาะ
โอ้ยมัก
ฮะ
กระดูกมันยังบ่แข็ง
กระดูกยังบ่
<laughs>
อ่อนได้ก็เนาะ
เออ
กระดูกยังอ่อนมักกระดูกอ่อนบ่ซะ
ยังอ้อๆอยู่บ่ผู้บ่าวกะ
มัน
กระดูกอ่อนกินง่ายเลย
โอ๊ยมันบ่แซ่บมันยังบ่ได้หยำซ้ำมันหลุดโลด
<laughs>
มันยังไม่ขาขอเลยเนาะ <laughs>
แม่น
อย่าว่ามักกระดูกอ่อนมักกระดูกแข็งซะเนาะ
เออ เนาะ <clears throat>
บอกว่าอย่าโพแป้งอย่าให้แกเขาลูบตั้งแต่พี่ชู
<laughs> อย่ารอช้าบ่
แถม เอาน้ำก็บอกว่าอย่าหดให้แกเขาหดแล้วเขาขู่หัวอีกเจ้าจะสิไปจะบ่ต่อ
บอกเขาอย่าโหดแหงเขาบอกว่าโหด
บ่ได้เด็กน้อยอะที่
แต่บ่ให้หดติ
เนาะ
แม่น
เออ <clears throat>
มักม่วนอยู่บ่แบบนั้น
บ่เห็น
ไม่ถูก
มืนตาก็จะบ่ได้จักสิไปทางใดรถก็ขับบ่
เจาะคันเขาเอาปุ๊บแล้วก็เขาก็เจาะตาในกูเลย <laughs> เจอไปเลย
บ่เห็นหนหูเขาแป้งเขาแบบเขาแป้งเขาใส่น้ำมาเด้
อืมเออ
แสบซะโอ๊ย
อืม จ้ะเนาะ
เป็นจั่งใดเซาแล้วบ่อาการอันแพ้เป็นหยังนะคือเก่าอยู่
ก็ไคแหน่แล้ว
เป็นจั่งใด
ไคแน่แล้ว
ไคแหน่แล้ว
เนาะอยากได้ ผู้บ่าวส่ำน้อยก็ว่าบ่มักมักผู้คนอายุหลายบ่แพ้บัดนี้
ผู้ว่าซ้ำน้อยก็อันกระดูกมันไม่แข็ง
อา
<laughs>
จั่งใดเนาะบัดนี้
เอารุ่นเพิ่มบ่ซะ
นะ
รุ่นเธอมันก็ไม่มี
<chuckles>
มีนะอืม
เป็นจั่งใดเนาะ
มันมีรุ่นเธอ
เป็นแนวใดเดเนาะบัดนี้
สรุปว่าไม่ได้เลยจักอย่าง
<chuckles>
เพิ่มก็ไม่ได้แก้ก็ไม่ได้
<chuckles> <laughs>
เนี่ย รุ่นเด็กน้อยก็ยังไม่แข็งว่ะกระดูก
ยังไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเรื่อยๆเนาะ
เรื่อยๆ
เรื่อยๆไป
เว้าง่ายๆตอนนี้อะยังบ่พร้อมแบบว่าสิมีแพลนบ่น้องหล้า
คันสิว่าแนวนั้นก็แม่นเพราะว่าแบบ
อืม
มันคันว่าตอนเปิดอะ ก็อยากมีมันก็บ่มีบัดนี้มันหยุด
เออ
ก็เลยไปเรื่อยๆก่อน
หยุดสงกรานต์
หยุดสงกรานต์
เลยเลย
เพราะว่าตอนนี้ก็คุยกันคือสิหลายเนาะ <laughs> กำลังสิอื้อเลยเจ้าแม่ <laughs>
เอ อบ่ม
น่าสิรุดแล้วนะ
ี
อย่าลงเด้อ
อืม
แบบว่า
อย่า แล้ว
อ้อมมานะ ต้อมเพื่อน้องพันธุ์อื้อ
บ่มีดอกมันบ่มีมันเป็นความจริง
<laughs>
คุยทุกมื้อนี่จักคน ที่แชต
สอง
ทางโทรศัพท์นี่
สอง
สองคน
แม่น
ถูกใจอยู่บ่
ทั้งเฟซผู้หนึ่งทั้ง
บ่
LINE ผู้หนึ่ง
ถูกใจอยู่บ่กับคุยกับสองคนนี่
ก็ไปเรื่อยๆ
สำหรับน้อง
พิเศษ
บางทีบางทีก็บ่
คิดว่า คิดว่าเพิ่นนี่สิสร้างครอบครัวกับน้องได้อยู่บ่
บางทีก็อยากนั่นอยู่แต่บางทีก็จ้า
เป็นแนวใด
เป็นแนวใด
<laughs>
บ่ฮู้แล้วมันอยากรู้ <laughs> แฮ่ๆนี่บ่รู้ได้แฮ่ๆนี่
ลุ้นอยู่ติ
<laughs>
บ่ยังบางทีก็แบบอยากอันนั้นอยู่แต่ก็
เป็น
อยากอันนั้น
จักอะไร
แนวใด
ใจหนึ่งก็ย้าน
ย้านจุดใด
อืม ย้าน
ย้านแบบ มันเข้ากันบ่ได้อิหยังแบบย้านเพิ่นบ่เข้าใจบางทีก็บ่เข้าใจอีหลีเดะ
อื
บางทีก็จักอันใดจี้ๆจุกจิกแบบสิตอบ
ม
บางทีก็แบบไปสงกรานต์เนาะ
สิถามนี่ซะเนาะ คนทาง LINE นี่เพิ่นเป็นคนจั่งใดคนทาง
โดย
LINE นี่
แบบ คันสิว่าบางคนบางทีก็แบบเป็นผู้ใหญ่บางทีก็เป็นคือเด็กน้อยใจ
เออ
อยากอ้อนนะจักหน่อยนะเพิ่นก็เนาะ <laughs> นี่บ่คนทางเฟซได้บัดนี้
แบบว่าเพิ่นอยากให้อัน
คนละเฟซนะโดนๆตอบเทื่อ
เริ่มตอบเทื่อ
อืม
หมายถึงน้องหรือว่าหมายถึงเขา
เอาแบบทั้งสอง
ทั้งสอง
ทางนั้นก็เว้าบ่เก่งทางนี้ก็บ่เก่งก็บ่ทักมาเราก็บ่ตอบ
<laughs> บ่มีแนวตอบเลยเนาะ
อืม
<laughs> แม่น
<laughs> บ่ทักมา
บ่ทักมาก็บ่มีแนวตอบจักสิทักไปแนวใด
เออ
ต่างคนต่างไม่นั่นเนาะไม่ชู้เว้า
อ้าวบัดนี้เนาะ
คือคุยทางโทรศัพท์คือมีสองคนเนาะ เฟซหนึ่ง LINE หนึ่ง แต่ต่างคนก็ระเบียบนิสัยบ่คือกัน
แบบคุยทุกมื้อ บางคนก็แบบโดนโดนทักมา
เออ อันนี้คือคนที่คุยทุกมื้อบ่อันนี้นะ
โดย
อืม แสดงว่าพิเศษทั้งสองเดะนี่
โด
<laughs>
แม่นบ่
แต่น้องพันธุ์นี่พิเศษสำหรับทุกคนเนาะ น้องพันธุ์เลือกเอา
ให้คนละ 50บ่
คนละ70สิ
คือคนที่คุยทุกมื้อนี่เป็นพ่อฮ้างบ่หรือว่าจั่งใด เคยสร้างครอบครัวมาแล้วบ่
ก็คนทางเฟซน่ะบ่เคยถามเพราะว่าแบบ บ่ได้ จักสิถามบางทีก็
บ่สำคัญ
ทักมาแต่ว่า จ๊ะเอ๋
เออ
เราก็ตอบจ้าแล้วก็แล้ว
อืม
ส่ำนี้
คนทาง LINE เด้ซะ
ทาง LINE นี่
เคยสร้างมาแล้วบ่
น่าสิเคยสร้างมาเคยไปส่องเบิ่งในเฟซอยู่
อื
อืมมีสอง
แห
มเคยไปส่องอีกเอ
เฟซเลยเจ้านี
เอ้าทัก่มาแบบส่งคำขอมาหั้นเดะเราก็ส่งมื้อ
อ
อืม
นี้เลย
มีสอง
อืม
เข้าไปเบิ่ง
เฟซสองอย่างข้างในแสดงว่าคนนี้นี่สิได้เปอร์เซ็นต์หลายกว่าเนาะเบิ่งนี่
เนาะ
ถึงขั้นส่องเฟซเนาะ โอ
ก็คือ้ว่าไปตรวจสอบหั้นนะ
เราก็ตรวจสอบสักหน่อย
ตรวจสอบสิประจำมัน อืม
เราก็เห็นมื้อนี้แหละส่งมามื้อนี้
อืม
เราก็เข้าไปส่อง
ย้านเพิ่นหากะลิ้นบ่
บ่นะเฟซเก่า
อืมเป็นแนวใดเข้าไปส่องแล้วมีหยังแหน่ในเฟซเพิ่นน่ะ
มีเฟซ เฟซครอบ เฟซครอบครัว มีรูปครอบครัว
โอ้
โอ้ เริ่มอยากถอยแล้ว
อ้าวบาดนี้
<laughs>
เริ่มอยากถอยแล้วบัดนี้
เห็นเลย เห็นแล้วยังไม่ทันหลบเนาะจะถอยอีเลย
อยากถอยแล้ว
<chuckles>
บ่จักมันความรู้สึกมันจั่งใดคันเห็นแบบนั้นแหละ มันก็
เป็นจั่งใด
อืมแบบว่า
มันอยากนอยนอย
ยังน้อยๆ
เพิ่นมีรูปครอบครัวของเพิ่นอยู่หั้น
แม่น
เมียเก่าก็ยังบ่
เห็นรูปเมียเก่า มี
อ
รูปลูกื
ม
พร้อม
<coughs> เจอจั่งนี้ก็คือคิดอยากจะถอยแล้วแม่นบ่เออแสดงว่าทางอ้ายเพิ่นนี่ก็ยังคิดฮอดความหลังอยู่เนาะ
ก็จั่งบ่ลบ
เพิ่นยังไม่ลบทิมเนาะ
อืม
เราน่ะเกลี้ยงแชะหมด
<laughs>
<laughs>
เบลอเบลอ
ก็คือเลิกราก็คือลบถิ้มแล้วเนาะ
ลบหมดในโทรศัพท์เป็นร้อยเป็นพัน
อืม
แล้วบัดนี้เพิ่นเป็นพ่อร้างบ่หรือเป็นพ่อหม้ายบัดนี้
ภายในมื้อเดียว น่าสิเป็นเพราะเรา
เออคันพ่อร้างนี่ต้องได้ลบแหล้วเนาะคันพ่อหม้ายยังว่าเมียตายปะเนาะ
อืม
โดยก็
อย่างหนึ่งอีก
ไว้คิดไว้ว่าไว้เบิ่งเนาะ
ต่อห้าเปอร์เซ็นต์กลับคืนยังมี
เออร้างเปอร์เซ็นต์ก็ยังมีอยู่
อืม
อะไรในหัวใจ
โดย
อืม
<laughs>
เป็นค่อยๆได้ถึงท้อบ่บัดนี้
ตัดกล้วยยังเหลือใหญ่
ก็
ตัดใจมันยังเหลือลูก
ท้อก็แบบไปเรื่อยเรื่อยดีกว่า
ไปเรียนดีกว่าเนาะ
ไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
อืม
ว่าแบบมันสุดแล้วเนาะไปเรื่อยๆโลด
ไปเรื่อยเรื่อย
จนรุ่นซักไม้กระเฒ่าพู้นแหล้วเนาะ
ส่ำนั้นก็เฒ่า
จั่งมาเข้าพาขวัญกันบัดนี้ <laughs>
อาจจะยุด แล่นไปทางบ้านหน้าได้มีสร้างตัน
น่ะ
ยัง
<laughs>
เรียนไว้ทาง
เอ้
โอ้เห็นเฮือนไว้ท่าอีก
ยเนาะ
บ่ธรรมดา
อืมธรรมดา
แฮงหัวโลดเนาะ
พร้อมเลยตอนนั้นนะครับ
ทางตันไปบ่รอดเนาะ
อืม
อืม
<laughs> แสดงว่าตอนนี้หัวใจก็ยังไฟเขียวอยู่
ไฟเขียว
อืม
จักมื้อใดสิไฟแดงเนาะ
อีมีโดน
ลุ้นอยู่
บ่ขึ้นอยู่กับน้องพันธุ์เองได้นั่นน่ะ
ไฟเขียวก่อน
เกี่ยวก่อนเนาะเอาสัก
ไฟเขียวก่อน
10 ปีซะเนาะสิเปิดไฟ
เบิ่งจักหน่อยไป
เอาอีก 10 ปี
แดง อืม
ไฟเขียว10 ปีว่ะ
เอาอีก10 ปี
ปี
จั่งสิปิดไฟแดง
อืมนั่น
เว้าแท้บ่หรือเว้าลิ้น
แท้
เอาว่ารุ่นคันว่าผู้บ่าวรุ่นอายุ50ก็รุ่นแบบว่า
โอ้ พอเดือน 10นี่ละมา
อันย่ำเข่าบ่ได้พู้นนะ
เอาสิยามพอดดอก
อ้าวฟังเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> น้องฟันจะย่ำป้อน
รุ่นจะยิ้มจะเป็นแขวเลยเนาะรุ่นนี้ก็ได้
น้องฟันว่าจะย่ำข้าว
เออ
ว่าเกยเนาะ
ป้อน โดย
โอเคมีหยังหลายก็มาเยี่ยมมายามมาถามมาไถ่เนาะถามมาได้ก็คือเก่าจักมื้อใดพู้นแหละถึงเฒ่าเพิ่นเฒ่าไปทุกคนเลย
อืม โดย
จนอายุอะ
จั่งเยี่ยมพักผ่อนเพิ่น
จนพยายามข้าวป้อนเอาเองพุ่นแหล้วเนาะ
เออตอนนั้นพู้นแหละเนาะ
อีก10 ปีก็พอดี 30 ปีเนาะ
โอเค
โดยโดย
ประมาณนั้น
อืม
โอเคบ่มีหยังหลายก็สิได้จบไว้อีกเทื่อหนึ่งเนาะ สิได้มาพบพ้อกันในมื้อหน้าพู้นแหละคลิปนี้ก็สิขอตัวกลับก่อนโดย
โดย
โดย
สบายดี
สบายดีเด้
สบายดีเด้อ
อ